ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีหา map สีทอง แล้วก็ map สีทองลงแล้วได้อะไร ก็ประมาณนี้ก็ เวลาที่เราลง Chaos Gate ตอนจบใช่ไหมเขาจะมีแบบ bid bid map ทองกันเขา bid กันไปแบบพันสองพันอย่างเงี้ย ถ้าทำไมเขาถึงแบบให้ราคาแพงขนาดนั้น ก็ map ทองมันลงแล้วได้ราคาคุ้มขนาดนั้นเลยไหมก็ เดี๋ยวจะไปลงให้ดูแล้วก็บอกวิธีหาด้วยก็จากการ นั่นแหละก็ ประมูลในตอนจบ Chaos Gate หรือไม่เราก็ ตอนที่เราตี Chaos Gate ใช่ไหมเราจะมีเก็บพวกเศษเศษอะเราสามารถเอาเศษเศษมาแลกได้ที่ร้านร้าน map ซึ่งร้าน map ก็ อยู่ตรงนี้ Map Exchange ก็น่าจะมีทุกเมืองนะ สัญลักษณ์ของมันก็จะเป็นประมาณเนี่ยรูป อ่ะออกหน่อยรูปแบบนี้หน้าตาแบบนี้ ก็ลองหาดูในทุกเมือง <coughs> อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้เอาไว้แลกตัวที่เอาไว้แลกตัวที่เอาไว้แลกคือตัวนี้ ตัวที่เอาไว้แลกไอเศษเศษที่เราตอนตี Chaos Gate ได้อะมันจะอยู่ในนี้มันจะเก็บไว้แล้วเราก็มาแลก ก็สุ่มแบบสุ่มอันนี้สีฟ้าชัวร์ สีม่วงสีฟ้าแล้วก็มีนี้สีทอง ก็ ถามว่าไหนคุ้มผมว่าไป สุ่มเกลือเอาก็ได้ แต่ถ้าเราแบบตอนที่เราลง Chaos Gate ใช่ไหมเราก็จะได้สีอื่นมาด้วยอย่างเนี้ยผมมีสีฟ้า เราสามารถเอามาผสมได้นะเอาสีฟ้า ผสมกับสีฟ้า สีฟ้าสามอันได้สีม่วงอันนึงหรือเราจะทำอย่างนี้ เอาสีม่วงเป็นแกนเพื่อที่จะเราทำเป็นสีทองแล้วสีฟ้าเป็นส่วนประกอบก็ได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้ มันก็จะน้อยลงตามไปด้วยอะไรแบบนี้ เราก็ทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน ก็ผมว่าผมจะแลกเลยแล้วกันก็เดี๋ยวผมแลก นี่แหละ อันสูงสุด สุ่มเกลือกันหน่อยผุนไปสามรอบ ครบ เปิด ปัง ว้าวโอเคการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ก็ครั้งที่แล้วผมแลกไปผมได้สีทองมานะครั้งนี้แม่ง เอาไปเลยสีฟ้าโอเค ก็ สีฟ้าผมว่ามัน ของอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็แนะนำก็เป็นสีม่วงกับสีทองไปเลย เราก็ใส่ไป แล้วก็ exchange อ่ะจะได้สีม่วงมา ผมแนะนำให้แบบเอาชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าแบบแตกมาหรือใครอยากเสี่ยงดวงก็แล้วแต่ถ้าแตกมามันก็ไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่ ก็เนี่ยใช้สีม่วง กี่อันเนี่ยรวมตัวมันด้วยนะหนึ่งแล้วก็ข้างล่างอีกสี่ก็เป็นห้าสีม่วงห้าอันได้สีทองอันหนึ่ง ตามนี้ ก็ออกไปเราไปลงกันเลยดีกว่าสีทอง ก็เดี๋ยวผมจะ ก็ผมแนะนำนะเวลาลงอ่ะ เราควรหาตี้ หาตี้ลงกับเพื่อน อย่างของผมอ่ะก็จะลงกับเพื่อน คนละทอง เพราะว่าหนึ่งแมปทองเนี่ยเราสามารถลงได้สี่คนเลย หนึ่งอันสี่คน แล้วก็ผัดผัดหัวตี้ไปให้เพื่อน แล้วก็อีกสี่ อีกสี่คนที่เหลือก็ลงอะไรเงี้ยก็ผัดกัน จะได้แบบคนละใบ จะได้เท่าเทียม เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ ก็ไปลงให้ดูกันเลยดีกว่า ก็หลังจากที่หัวตี้แชร์ map มาแล้วใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็ดูชื่อ map แล้วเราก็มานั่งหาว่ามันอยู่ตรงไหนของ map ซึ่งไอตัวที่โชว์เนี่ย มันสลับแบบพลิกซ้ายพลิกขวาด้วยนะ ตัว map ที่มันให้ดูไม่ได้แบบหน้าตาตรงๆ เราก็จำเอาอย่างตรงนี้ มีกลมๆจะแง่งแล้วก็งอๆกลมๆจะแง่งงอๆอยู่ไหน อันนี้ยมแกงงอๆเจอแล้วสองอัน ตัวมันอยู่ตรง นี่ปะแถวนี้แหละ <laughs> เออแถวนี้แหละ ก็ประมาณนี้ โอ้ยสนุก สนุกเลย หาแมป นี่ ก็หลังจากที่หัวตี้เจอใช่ไหมหัวตี้ก็ต้องเป็นคนกดเปิด แล้วก็ให้หัวตี้เข้า แล้วก็กด accept เข้าไป ก็แมปทอง ผมว่ามันก็ไม่ค่อยต่างจากแมปทั่วๆไป น่าจะเหมือนกัน แต่ว่าแค่ของ ของตอนของตอนที่ได้นั่นแหละ ที่จะต่าง ก็นี่คือของที่ได้จากการลงแมปทอง อันนี้คือจบแล้วนะ จบแล้วแม่งมี มีแค่นี้แหละ ตีบอสหนึ่งตัวได้อะไรบ้างเมื่อกี้ เออ โอ้โห อ่ะ ตรงที่กระพริบนะ ได้หินตีบวก เจม เมื่อกี้ผมได้ อ่า นี่ เอ็นเกฟทองมา ก็เดี๋ยวมาเช็คกันว่า เมื่อกี้ได้ราคาอะไรมาเท่าไหร่บ้าง อ่ะ ผมได้ตัวนี้ อันนี้คือเกลือนะครับ <laughs> โอ้โห อุตส่าห์เป็นสีทอง ห้าบาท จะอ้วก ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีนี่ หนึ่งอัน เพิ่มเปอร์เซ็นต์ตีบวก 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 แล้วก็นี่ ก็ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างไม่เท่าไหร่นะ ก็ต่อไปก็ ก็สำหรับอันนี้จะเป็นแมปฟ้า ก็มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง ก็เดี๋ยวผมขอ อ่ะ ก็คือตั้งแต่แถวนี้ลงมา คือของ ก็ นี่คือของที่ได้ก็ค่อนข้าง ค่อนข้าง ต่างกันแบบเห็นผลเลยนะ ตัวเจม อันต่อยหนึ่ง อ่านี้มีออกมีออกเอ็นเกฟม่วง อืม อันนี้ผมได้เป็นแมปมา กับของอันอื่น อ่ะก็เดี๋ยว มาแยกแยกให้ดูได้อยู่มั้ง พอพอจำได้อยู่ว่า อะไร <coughs> อะไรได้จากอะไรบ้าง ก็ นี่คือที่เมื่อกี้ที่ผมได้ของมานะ สีฟ้าก็คือแถวล่างสุดอันนี้ สีม่วงคือแถวนี้ แต่ว่าสีม่วงอ่ะเมื่อกี้ผมได้เป็นแมปด้วย ตัวแมปสีม่วงอีกอันหนึ่งก็ค่าก็ประมาณ Engrave สีม่วงอันหนึ่ง แล้วก็แมปสีทองคือแถวนี้ แล้วก็แมปสีทองผมจะได้เป็น แมปสีทองผมจะมีอันนี้เพิ่มมานะ ก็คือแถวบนเนี่ย แมปสีทองจะได้ทุกอย่างเลย อันนี้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอันมั้ง แล้วก็อันนี้อีกสองอัน แล้วก็แมปสีฟ้าจะได้เป็น แมปสีฟ้าก็จะมีอันนี้กับอันนี้ได้มาอย่างละอันมั้ง สี เอ้ยสีม่วงสีไม่ใช่สีฟ้าได้มาอย่างละอัน แล้วก็สีฟ้ารู้สึกจะไม่ได้เลย ก็อันนี้มาลงสีม่วงอีกรอบ อืม ของก็ตามเดิมนะ ของเหมือนเดิมเลย อันนี้คือถ้าถามว่าสีไหนลงสีไหนคุ้มสุดนะ อันนี้ผมตอบได้เต็มปากเลยว่าสีทอง สีทองคุ้ม คุ้มสุดแหละ กับของที่ได้เนี่ย ตัว ตัวเจม เจมได้เยอะกว่า เอ็นเกฟ ก็มีโอกาสได้สีทอง แบบเยอะด้วย โอกาสได้เยอะด้วย แล้วก็ ได้หินตีบวก หินเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตีบวกก็เยอะกว่า คือสีฟ้า สีฟ้านี่คือแบบของแบบ น่ารักมาก <laughs> ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ